ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสหภาพยุโรปหรือในอเมริกานั้นจะมีโอกาสเกิดขึ้นใน ASEAN หรือไม่นะครับเพราะว่าวันนี้ความล่มสลายความผิดพลาดหรือความอ่อนแอของเศรษฐกิจเกิดมาจากการที่ประชาชนใช้เกินตัวครับ วันนี้สิ่งเหล่านี้นั้นกำลังเกิดขึ้นแล้วกำลังลุกลามเข้าไปสู่เศรษฐกิจในสหภาพยุโรปนะครับจะว่าไปแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณ30กว่าปีที่ผ่านมานั้นสหภาพยุโรปนั้นถือว่ารุ่งเรืองสุดขีดชาวยุโรปนั้นมีสวัสดิการที่ดีที่สุดคำว่าสวัสดิการนั้นก็หมายความว่าทางภาครัฐนั้นได้นำสิ่งที่เรียกว่าความสะดวกสบายมาสนับสนุนให้กับประชากรในยุโรปทั้งหมดครับนั่นก็คือที่มาของคำว่าประชานิยมนั่นเองประชานิยมนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจในสหภาพยุโรปตอนนี้มีปัญหาครับแต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของพฤติกรรมของคนในยุโรปนั่นเองคนในยุโรปเป็นกลุ่มคนที่ใช้เงินในอนาคตก็หมายความว่าใช้เงินเกินตัวนั่นเองแล้วก็เอาเงินของอนาคตเอามาใช้ในปัจจุบันเมื่อใช้นานๆเข้าในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมานี้ก็ทำให้หนี้สาธารณะนั้นพอกแล้วก็ขยายตัวขึ้นมาอย่างมาก วันนี้มีประเทศในโลกนี้นะครับไม่กี่ประเทศนะครับที่มีหนี้สาธารณะนั้นมากกว่า GDP การที่มีหนี้สาธารณะมากกว่า GDP นั้น อันนั้นเสี่ยง อันนั้นนำไปสู่เงินฝืดอันนั้นนำไปสู่ความล่มสลายของเศรษฐกิจครับ เพราะว่าทั้งประเทศนั้นมีแต่หนี้สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดได้หรือไม่ใน ASEAN ASEAN กำลังจะเกิดขึ้นอีก2ปีข้างหน้าคนกำลังพะวงนะครับว่าการที่ประชาคมเศรษฐกิจยุโรปอันนั้นมีปัญหาเรื่อง ของหนี้สาธารณะก็เป็นเพราะว่าการรวมตัวส่วนหนึ่งของประชาคมยุโรปประชาคมยุโรปรวมตัวขึ้นมาหลายประเทศนะครับถือว่ายังยากจนแต่เสร็จแล้ว มีสวัสดิการเหมือนประเทศที่ร่ำรวยนั่นก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายๆประเทศนั้นอย่างเช่นกรีกก็ถือว่าวันนี้ไม่มี เงินเดือนที่จะจ่ายให้กับพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งสเปนนั้นก็ไม่มีงานที่จะมาหล่อเลี้ยงคนสเปนเศษ1/4ของแรงงานในสเปนวันนี้ ตกงานครับแล้วก็กำลังขยายตัวไปมากขึ้นมากขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับว่าถ้าประเทศต่างๆใน ASEAN ไม่รู้จักใช้แบบอย่าง เหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่สหภาพยุโรปตอนนี้กำลังเกิดนั้นแน่นอนครับเราก็คงมีโอกาสที่จะเดินก้าวไปสู่ปัญหาในอนาคตเช่นที่กำลังเกิดขึ้นในสหภาพยุโรปครับฉะนั้นครับ วันนี้ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN เรานั้นต้องใช้ตัวอย่างในเรื่องของการล่มสลายของเศรษฐกิจยุโรปนั้นมาเป็น แนวทางมาเป็นต้นแบบไม่ให้เราเดินเข้าไปสู่สถานการณ์แบบเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่อาจจะ มีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตที่จะมาเล่าสู่กันฟังครับ